ยุคไล่ปิดบัตร ยุคไม่สมัครบัตรเครดิต ยุครูดปื๊ดหายเป็นสายลมไปเรียบร้อย เพราะเศรษฐกิจแย่หนี้สูงทำไปทำมากลายเป็นสิ่งที่เราจะเลิกใช้บัตรเครดิตกันซะแล้วหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากทางด้านของ CEO กรุงศรีคอนซูเมอร์นะครับอาทิตย์รุจิรวัฒน์นะฮะเป็นผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของบัตรกรุงศรีเขาบอกว่าโอ้โหนะนี่ขนาดตัวเลขไล่มาจนถึงเดือนกันยายนแล้วนี่นะครับยอมรับเลยฮะปีนี้เป็นปีที่เหนื่อยนะเป็นปีที่ท้าทายสุดๆแล้วสำหรับวงการของผู้ให้บริการบัตรเครดิตแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลนะฮะคือเขาแถลงตัวเลขออกมาเนี่ยเขายอมรับเลยนะครับว่าดูดิฮะตัวเลขหลักๆ 4 กลุ่มที่เขาใช้วัดเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจบัตรเครดิตเนี่ยนะฮะเช่นยอดเปิดบัตรใหม่นะครับยอดใช้จ่ายยอดใช้สินเชื่อบัตรเงินสดส่วนบุคคลอะไรก็แล้วแต่หรือว่ายอดใช้จ่ายเนี่ยใน 4 กลุ่มเนี่ยนะครับมีอยู่ 3 กลุ่มเป็นตัวเลขติดลบฮะ และมีอยู่กลุ่มเดียวที่เป็นติดลบเป็นตัวเลขบวกแต่ก็ไม่ได้บวกมากนะครับเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับก็สะท้อนชัดฮะนี่คือยุคที่คนไทยนี่นะครับ ผู้บริโภคเนี่ยมียอดปิดบัตรเครดิตมากกว่ายอดเปิดบัตรใหม่ เหลือเชื่อนะฮะ ผมไม่รู้ว่าอันนี้ได้ยินมาในรอบกี่สิบปีแล้วเนี่ยคือหลายสิบปีนี้แทบไม่เคยได้ยินนะครับว่ายอดปิดบัตรมากกว่ายอดเปิดบัตรใหม่และมันเกิดขึ้นแล้วในปี 2568 นะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยฮะนอกจากยอดเปิดเนี่ยนะฮะน้อยกว่าโทษนะยอดปิดเนี่ยมากกว่ายอดเปิดแล้วเนี่ยนะฮะยอดใช้จ่ายบัตรก็ลงเหวอีกต่างหากนะครับและลงในทุกกลุ่มรายได้อีกต่างหากเนี่ยนะครับสาเหตุเพราะอะไรก็แน่นอนครับเศรษฐกิจแบบนี้หนี้หลังอานกันแบบนี้หนี้ครัวเรือนก็สูงหนี้ส่วนตัวก็แยกแยะกันจะไปออกแถมบานตะไทยอีกต่างหากเลยนะกระจิตกระใจกำลังใจมันจะไปจับจ่ายใช้สอยยังไงฮะปรับชีวิตกันหมดปรับพฤติกรรมทั้งหมดเคยทานข้าวนอกบ้านวันนี้ไปซื้อมาทำที่บ้านรู้ทั้งรู้ว่ามันเหนื่อยมันต้องล้างจานมันต้องเตรียมอะไรก็แล้วแต่มันต้องกินเวลากินเยอะแต่อย่างน้อยมันประหยัดอย่างน้อยนะฮะ 17% คุณไม่ถูกชาร์จถูกไหมฮะภาษีมูลค่าเพิ่มกับค่าบริการ 10% นี่ยังไม่นับราคาเนื้อกับเมนูที่คุณสั่งทานถูกไหมครับดังนั้นสาเหตุหลักอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ก็คนไม่มั่นใจเศรษฐกิจไงต่อให้มีเงินตอนนี้ก็ไม่กล้าใช้เต็ม steam หรือว่าใช้เงินเกิน steam โดยการไปกู้เงินอีกต่างหากนะครับนอกจากนี้อีกปัจจัยหลายอย่างที่ไม่แน่นอนไอ้คนมีงานทำตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะกอดงานได้นานนะครับไอ้คนเป็นฟรีแลนซ์อาชีพอิสระก็ใช่ว่างานจะเข้ามาสม่ำเสมอนะฮะไอ้ขั้นที่เกิดเป็นฟรีแลนซ์งานเข้ามาสม่ำเสมอก็ใช่ว่าจะใช่เป็นยอดเดิมที่ได้นะฮะก็มีการตัดลดงบบีบกันสารพัดสารเพรายได้ก็ไม่แน่นอนเข้ามาก็ไม่ชัดเจนนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับอีกเหตุผลหนึ่งที่แบงก์กรุงศรีก็ไปถามเขาบอกเนี่ยทำไมคุณถึงปิดบัตรเอาเยอะๆอย่างนี้นะฮะเหตุผลก็เพราะว่าไม่อยากถือบัตรเครดิตหลายใบ นะการมีบัตรเครดิตหลายใบบางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องยั่วการมีบัตรเครดิตหลายใบบางคนก็บอกว่ามันเยอะเหลือเกินนะฮะเพราะว่า statement มาทีงงไม่รู้แบงค์ไหนบ้างนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือลดการใช้จ่ายและจำกัดการใช้เงินนี่คือเสียงผู้บริโภคคนไทยออกมาแล้วนะครับทีนี้พอเรามาดูกันเนี่ยนะครับปรากฏว่าเนี่ย ขนาด CEO ด้านกรุงศรีคอนซูมเมอร์ยังบอกเลยนะครับว่าเอาถ้าดูจริงนะการค้าขายในเมืองไทยปีนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับปี 67เนี่ย67 ยังขายของได้ดีกว่า 68 นะฮะทีนี้พอเป็นงี้ปีว่า 68 นี่ปรากฏว่าขายไม่ดีกันหมดเลยทีนี้พอของขายไม่ดีหมายถึงร้านขายของขายไม่ดีถูกไหม ก็เพราะว่าคนไปซื้อน้อยถูกไหมฮะยิ่งคนไปซื้อน้อยตอนนี้คือตัดลดวงเงินแล้วก็พยายามที่จะไม่ใช้บัตรเครดิตเลยต่างหากเนี่ยนะครับยอมที่จะสแกน QR code มากต่างหากอีกต่างหากเนี่ยก็เลยทำให้ครับยอดใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตลดลงทุกหน้าบัตรเห็นไหมฮะ พูดง่ายมีวงเงินเท่าไหร่ก็ไม่เคยใช้ขึ้นไปเต็ม steam ขนาดนั้นนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับเขาเปิด เปรียบเทียบเลยนะ รายได้ของผู้ถือบัตรในแต่ละกลุ่มรายได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเนี่ยนะครับคือในอดีตในสถิติที่ผ่านมาบางครั้งบางช่วงที่เกิดภาวะเศรษฐกิจไม่ดีงอนแง่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเมื่อเทียบในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะรายได้การใช้จ่ายในบัตรเนี่ยนะครับมันมักจะลดลงในรายได้ในกลุ่มคนที่มีรายได้ 15,000 ถึง 30,000 ส่วน 30,000 ถึง 50,000 จะลดลงเล็กน้อยส่วนระดับบนเนี่ยถือว่าบวกแต่ปรากฏว่าตอนนี้ยอดใช้จ่ายทั้ง3กลุ่มเนี่ย ติดลบทั้งกระดานนั่นเห็นไหมฮะลงมาขนาดนี้กันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้คนยังมีเงินแต่ถามว่าอารมณ์มันไม่ให้ บางคนมีเงินจริงอยู่ฮะแต่อารมณ์ไม่ให้บางคนไม่มีเงินเลยนะครับอารมณ์ก็ไม่ให้อีกต่างหากนะครับนะบางคนเนี่ยไม่มีทั้งอารมณ์ไม่มีทั้งเงินเลยนะฮะก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันถูกไหมครับดังนั้นตรงนี้เองถ้าเรามาดูว่าไอ้ตัวเลข3ใน4ที่ติดลบเนี่ยคืออะไรรู้ไหมฮะเนี่ยเห็นไหม ยอดบัญชีลูกค้าใหม่เนี่ยมี 422,000 กว่าบัญชีติดลบ 4.7% นะฮะเมื่อเทียบกับมกราถึงกันยายนในปีที่แล้วนะครับต่อมาฮะยอดสินเชื่อใหม่นะ 68,000 ล้านติดลบ 2.2% เห็นไหมฮะยอดสินเชื่อคงค้างในบัตร 130,000 กว่าล้านติดลบเหมือนกัน 2.6% นี่คือตัวเลข3ตัวใน4กลุ่มที่ติดลบไปแล้วนั้นถามว่าไอ้ตัวไหนมันเพิ่มคือไอ้ตัวยอดใช้จ่ายผ่านบัตรตอนนี้อยู่ที่ 286,000 กว่าล้านแต่โตแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเห็นไหมครับว่ามันอ่อนแอลงหมดเลยสำหรับการซื้อต่างๆทั้งหมดนี่นะครับก็เลยทำให้ตอนนี้นะฮะการใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างนั้นแบบ รัดเข็มขัดรูสุดท้ายจริงๆนะฮะถ้าเข็มขัดมี6รูก็รูที่6นะถ้าเข็มขัดมี3รูก็รูที่3นะครับไม่ใช่รูที่2ตรงกลางกันเลยนะครับนี่แหละครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่เราต้องประหยัดกันจริงๆนะครับ